คุณมาทำไมคุณมาทำไม
คุณ
อุ้ยอุ้ยมีคนมีผู้อ่ะ
ยังถือไม่ได้เลย
แย่
โถ่เอ้ยยังไม่ได้ตีเลยจับได้แล้ว
นกฮูกเหมือนผีในเมะอะไรสักอย่าง เหมือน เหมือนไอ้นี่ไหมคะอะไรสักอย่าง มันมาจากเกมเกมหนึ่งอะค่ะ
Ori and the Blind Forest
หัวติด
เฮ้ยคุณดีมคุณตูนใครวะ มาหมด
เฮ้ยทำไมพูดจาน่าเกลียดอย่างนั้นอะใช้คำว่าเฮ้ยกับลูกช่องได้ไง
ไม่รู้ว่าใครอะตรงนั้นอะแล้วไปกวางทั้งคู่อะ
ไม่มีภัย
อุ้ย
ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีภัย